กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อย พลัดถิ่น Channel มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมเด้อจ้าพี่น้องจ้า เพิ่มเติมกะสิพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดไก่ใส่ขิงเด้อจ้าพี่น้อง นี่ผัดวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้นะจ๊ะทุกคน นี่พี่น้อง เครื่องที่เฮาเตรียมไว้ที่เฮาสิใส่ผัดเนาะ ก็จะมีเห็ดหูหนูจ้า หูหนูนะคะ ไม่ใช่หูใครนะคะ อันนี้คือขิงนะจ้า ขิงที่เฮาซอยไว้เนาะจ้ะ นี่ก็จะเป็นพริก แล้วก็กระเทียมที่เฮาสับไว้ หอม ต้นหอมหรือว่าผักบัวเนาะจ้ะ อันนี้พระเอกของเฮาจ้า พระเอกของเฮามื้อนี้ก็จะเป็นไก่เนาะจ้ะ แต่บ่แม่นเนื้อมันเด้อจ้ะพี่น้อง จะเป็นกระดูกมันเนาะจ้ะ เฮ็ดปีกมันเนาะ ที่สาวน้อยเอามาสับๆๆๆเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง เอาพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างเนาะ ลงมือกันเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันอันนั้นแหละ มันสายแล้ว เฮ็ดกิน กินข้าวเที่ยงจ้า ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วมั้ง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เราจะลงมือแล้ว เปิดไฟเลยจ้ะทุกคน เอาน้ำมันลงไป น้ำมันลงไปจ้า เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันมันโมโหก่อนนะจ๊ะ แล้วเราจะเอาไก่ลงไปจ้า ทีนี้เราก็เอาไก่ลงไปเลยจ้าทุกคน อุ้ย ไม่เป็นไร เอาลงไปเลย ตายแล้วพี่น้อง เมื่อกี้น้ำมันมันฟุ้ง ไก่มันมีน้ำ น้ำมันมันก็เลยฟุ้งจ้ะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ ก็ผัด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  ผัดให้ไก่มันสุกนะจ๊ะ น้ำมันมันฟุ้งจ้ะพี่น้อง มันมีน้ำ น้ำมันมันก็เลยฟุ้ง เกือบถึกตาบอดเลย นี่จ้ะ ทีนี้เราก็เอาชูรสลงไปจ้ะพี่น้อง ชูรสหรือว่าแป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องป้องปาย แล้วก็ใส่รสดี นิดหน่อย คนๆๆ จ้ะ ทีนี้เราก็เอาเห็ดหูหนูลงไปจ้ะทุกคน นี่จ้ะ เอาลงไปเลย คนๆ เอาพริกลงไปจ้ะพี่น้อง กระเทียมลงไปจ้ะพี่น้อง สูตรไผ สูตรข้อยเองเด้อพี่น้องเด้อ สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะ พริกชี้ฟ้า พริกแดงนี่แหละ พริกแดงจินดาเนาะจ้ะ ลงไป ขิงลงไปจ้าพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายเอาต้นหอมลงไปจ้ะ ผักบั่วจ้ะพี่น้อง ผักบั่วจ้า ผักบั่วลงไป นี่จ้ะพี่น้อง คน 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 สุกแล้วจ้าทุกคน ไปกินกันได้เลยจ้า หน้าตาอาจจะไม่สวยหรู สวยหรูนะจ๊ะ แต่รสชาติใช้ได้เลยทีเดียว อร่อยจ้าพี่น้อง แซ่บ แซ่บเวอร์ แซ่บจนปากบอก แซ่บเลียมือเลยจ้า นี่ เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองจ้ะพี่น้องจ้า โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นี่แล้วแล้ว มาเด้อพี่น้อง มากินแซ่บๆนำกันเด้อจ้า พี่น้อง แล้วแล้วจ้า กินแซ่บๆนำสาวน้อยเด้อจ้าพี่น้อง อาจจะบ่ได้ถ่ายตอนกินให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง เพื่อพี่น้องบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวน้อยลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ขอตัวไปกินก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อย ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดี สบายดี บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดกินตามใจปากเด้อพี่น้อง อยากกินแนวใดก็เฮ็ดกินเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า